สบายดี LT Vision ไทยฉลองสงกรานต์แบบตัวแห้งปีที่ สาม จับตาโควิดหลังหยุดยาว การเฉลิมฉลองเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีของไทยในปีนี้ปราศจากการเล่นน้ำสาดน้ำอย่างชุ่มฉ่ำสนุกสนานเช่นเคยที่ติดต่อกันเป็นปีที่ สาม แล้ว แม้ไทยจะเตรียมยกเลิกมาตรการควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่ในอนาคตอันใกล้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอดีตราชธานีโบราณได้จัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันแรกของเทศกาลสงกรานต์โดยมีการเดินขบวนพาเหรดของคนหนุ่มสาวในชุดไทยสีสันสดใสและช้างแบกเสลี่ยงที่มีเทพีสงกรานต์นั่งอยู่อย่างโดดเด่นสวยงาม ทางการท้องถิ่นพยายามอย่างหนักในการนำพาประชาชนร่วมเพลิดเพลินกับงานเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์โดยปราศจากการสาดน้ำและปลอดภัยยิ่งขึ้นโดยมีการจัดแสดงสินค้าหัตถกรรม พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป และเปิดตลาดจำหน่ายอาหารคาวหวาน รัฐบาลไทยสั่งห้ามเล่นสาดน้ำปะแป้งและปาร์ตี้โฟม ซึ่งถือเป็นกิจกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ประจำเทศกาลสงกรานต์เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น โดยคุณยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ระบุครับว่ากิจกรรมในปีนี้หันมาเน้นวัฒนธรรมประเพณีช่วงวันหยุด คุณเอกรัตน์ชาวไทยคนหนึ่งเผยกับสำนักข่าวซินหัวครับว่าเขาได้มองเห็นความพยายามของทีมผู้จัดงานที่ต้องการบอกเล่าวัฒนธรรมไทยจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ในรูปแบบการแสดง ส่วนนายเดวิดนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์ได้เผยว่าตื่นเต้นที่ได้เที่ยวชมงานในไทยอีกครั้ง แต่ก็ผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่มีการสาดน้ำทั้งนี้ครับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า อนุญาตการเดินทางข้ามจังหวัดและผ่อนปรนมาตรการควบคุมชายแดนเพิ่มเติมเพื่อดึงดูดผู้มาเยือนชาวต่างชาติเพิ่มขึ้น ซึ่งแตกต่างจากช่วง สอง ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่เริ่มสัปดาห์ของสงกรานต์ระบบรถไฟมีผู้โดยสารหมุนเวียนเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าช่วงหยุดยาวนี้ไทยได้รองรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติรวม สามจุดสามสี่ ล้านคน แม้ห้ามเล่นสาดน้ำแต่สื่อสังคมออนไลน์เปิดเผยว่าประชาชนยังคงเล่นปืนฉีดน้ำในบางแหล่งท่องเที่ยวอย่างชายหาดป่าตองของจังหวัดภูเก็ตและถนนข้าวสารของกรุงเทพมหานคร ซึ่งกระตุ้นรัฐบาลออกมายืนยันคำสั่งห้ามเล่นสาดน้ำในวันถัดมา รายงานระบุว่ามีการจัดส่งกำลังตำรวจท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่พิเศษลงพื้นที่ข้างต้นในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อป้องกันการละเมิดมาตรการการควบคุมโควิด สิบเก้า โดยมีการตั้งจุดควบคุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหัวท้ายถนนข้าวสาร อย่างไรก็ดีแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีฝูงชนเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์กันอย่างหนาแน่น ถือเป็นจุดเสี่ยงให้เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเหล่าผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ได้ประเมินล่วงหน้าไว้ครับว่าก่อนจะถึงวันหยุดยาว กระทรวงสาธารณสุขระบุครับว่าช่วงหยุดยาวเทศกาลอาจทำให้การระบาดของเชื้อไวรัสรุนแรงยิ่งขึ้น โดยจำนวนผู้ป่วยใหม่หลังหยุดยาวอาจเพิ่มสูงขึ้นเป็นจำนวน หนึ่งแสน รายต่อวัน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี